ครับผมขยายขยับขยายนะครับผม
ช่อมะขามหวานบังแรกของงานครับบ้านพลไวครับ
ถอยออกนะครับ อ่าถอยออกถอยออก เก้าสิบยี่สิบ นี่คือมาตรฐานจากสร้างนะครับ ที่เหลือ แล้วแต่ที่จะคุยกัน เอา ช่อมะขามหวานบวกกับภูว่าจ้างสร้างอุดรคุณแม่ดอกไม้ผาทุกใจ ให้ขึ้นสูงสูง ลงใกล้ใกล้ ได้คะแนน หลายๆช่อมะขามหวาน
งามต่ำ
สาม สองหนึ่งไป ไปได้นะครับแบบต้นเต้นะเด้อต้นเต้นะครับ บักขามหวานหน่วยนี่สิหวานหรือสิสม ดันเข่าหลังเมฆไป ขอเสียงปรบมือนะครับพี่น้องบางแรก ขอบคุณหลายๆนะครับ ไหลนะครับ บักขามหวานโลนควร ไหลนะครับเข่าหลังเมฆก่อนไง บ่เห็นสอดก้อนใหญ่นะครับก้อนหนา โอมาข้างล่างครับเข่าหลังเมฆก้อนขาวอีกที่สอง การเบรกการขวางเริ่ม เข่าหลังเมฆอีกก้อนที่สาม ตามลงมา ตึง หนึ่งร้อยแปดสิบคะแนน
ช่อมะขามหวานหนึ่ง
นะ
แปดศูนย์คะแนนครับ
เอาโอนไปทางเรดาร์เดือนนะครับ
นาซาประเทศไทยครับ
เอาถอยออกครับถอยออก ความปลอดภัยต้องมาทีนึงนะครับเชิญครับเรดาร์เดือน พี่น้อง ท้องที่และท้องถิ่น ไว้เนื้อเชื่อใจทีมงาน หน้าทราบประเทศไทย ขอให้ขึ้นสูงสูงลงไกลๆได้คะแนนหลายๆ โชคดี สาม สองหนึ่งไป ไปไปไปดัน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 ไป ติดฐานนิดๆแต่กระทรงตัวไปได้นะครับ
ควันไหลกบครับ
คอบอสูนะครับนาซา คอบอคอยสู่จากดันดันจังหน่อยนะท่านเด้อ ระบบเปิดยอดพอท่านได้เปิดจากดันจักน้อยนะครับ เผาจากดันดันนะครับนาซา
ว่าแต่สาวชิบหากระส่งนี่แล้วก็ประสูกันดันดัน
ว่าประเทศไทย
เผาดันให้ครับเผาดันดูครับ รอที่จบที่มาครับ
ที่เขาลังเมฆหนาต่อไปครับซื้อตะเวนพร้อม
นาซาประเทศไทย
องศาจะพอเพียงหรือไม่
นี่นี่ครับอยู่ฝาขาวอยู่ปลายไม้เห็นว่าไฟอยู่ปลายไม้ฝาขาวครับเห็นไหม
หกสิบผ่านไป
ไฟไฟอยู่เลขสาม
กลุ่มป่าเท่าหนาหนา ชัดเจนเห็นน้ำกันทุกเม็ดทุกวิ
รอเวลาครับ
ยังทำคะแนนนะครับ
ถึงหมดสามร้อยเลย
ขออนุญาตบาดคำนะครับเลขสามสิบห้า พี่น้องนาซาประเทศไทย เป็นร่องมากๆอ่ะขออภัยนะครับท่านเนื่องจากปักไปท่านองศาประสูงนะท่านเด้ออายสร้าง อ่ะ เหนือปลายไม้ประมาณสามสี่ว่าครับมันคือตำแหน่งของหางนาซาประเทศไทยนะครับ สามร้อยผ่านไป ตามลงมา สามร้อย ห้าคะแนน
สาม ร้อยห้าคะแนนครับนาซาครับ ทำยุ่นครับ ทำยุ่นพร้อมครับ
ทำบุญบอกเก้าเจ้าที่เจ้าฐานเรียบร้อย โอนไปทางเรดาเดือนครับ เชิญ ทุกมองทุกบอลปลอดภัยแล้วคุณเป็นมณี การค้า พร้อมกับทำดุล ขอทีมงาน จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ไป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  เออ
ที่นี่เลย
จังหวะแรกถือว่า สปีดตัวดีครับ พอ พอ สมควรแก่เวลาหรือไม่ โยก เบียด
โอ้ยยังแล้ว มือบ้านมาแล้วมาพาน
ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อเนื่องได้ ทำหยุด
โอ้ยมันสิเป็นตัวสรุปไปแห้งเหมือน มันจะต้องสีล่ำมาล่ำมา รอที่จบที่มันครับทำย่น
หางดี ลากฮะ เผาไปสิมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ต้องติดตามนะผลงานเจ้าของเผา
เอาคือลงไว้เถอะหมองไฟ
ร้อยแปดสิบผ่านไป
คือลงไว้เถอะหมองไฟ
เอามาเข้าครับ
เผาหลายเหลือตนวดกอกซอกเลยปลายหางเดเบาๆเดน้อยๆงัดขึ้นได้
ในกล่องมาเห็นนะครับมาเห็นมาไฟครับในกล่อง
สองร้อยกับสิบคะแนนผ่านไป ฟ้าน้ำเงินผืนเดียว ติดตามผลงานไปเรื่อยๆก่อนนะครับตัวท่านว่าเพตัวท่านว่าชนะ มาลำร่างใจน้ำภูที่พอท่านได้นะครับ
นี่ครับไฟครับ
ฝ่าเท้าดำๆนะ
กลางกล้องนะครับ
สามร้อยหกสิบผ่านไป
นั่งล่านหอนนั่งล่านนะครับ นี่ครับ
มาข้างล่างปลายหางเสียบโชว์อีกต่างหาก แล้วถ้าทีเอสอาบันนี่ อืด สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบครับทำยุ่น
อ่ะ หางเสียบโชว์ครับสามร้อยแปดสิบ
แสนสิริครับ
ปลอดภัยแล้วมาลำดับที่หนึ่งนะครับท่าน แสนสิริ ขอทีมงานแสนสิริจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ไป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  ไปได้ครับเออ ไวยังแล้วแต่ไปต่อนะครับ โอ้ย จังสี่กับเป็นไปได้ครับ ต้องเอาไว้เด้อแสนสิริเด้อ พอสู้นะครับ
ข้ามาสูงหรอก
โยกขึ้นมา
ไปล่างไปล่างไป
ลากดีๆจะหาหมองนั่งเปิดที่ยอดต้อนเรื่องได้แล้ว
โอ้ยมาตามดอก
แสนสิริ
แกก็ถึงแค่นั้นเหรอ
มากหน่อยสันใด เบิกกันไปก่อนนะครับบอทันว่าแพ้บอทันว่าชนะ เบื้องต้นนะครับ หางดี หมุนตีเป็นแคบแคบเบาๆ บัติดจัง
เงินเงินหลายเงินอยาก เฮ้ย ครับเดี๋ยว ตื่นเขาเห็ด แล้วลดลดลงมาแปดเที่ยง ก็เลย มหาลัย
สองเจ็ดห้าครับแสนสิริครับ อ่าคิวต่อไปนครเสาเราครับ
อยู่บนฐานครับเป็นนครเสาเรา หลังจากนครเสาเราเป็นหงเหินบางที่สองติดตามเป็นน้องนิวตันอาลีสามมัดนะครับ บอกคำนะครับ
สอดต่อต่อสายไฟเหรอครับเอาละ ไกลแล้วครับ นครเสาเล้า
นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทาง คณะกรรมการดำเนินการจัดการ บุญบั้งไฟแสนของชุมชนพลอยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ มิตรรัก
สามเจ็ด บักแป้งนั่นบอมานะครับ
นครเสาเล้า
ติดรถอยู่ท้องแถวหนองมุนทานมาแต่บักแป้งวัน ทุกบองทุกจุด ปลอดภัยแล้ว ให้ท่านด้านด้วยปลอดภัยบ่ โอเคนะครับ ขอทีมงานนครเสาเล่า ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำไม่ได้ได้หลายๆขอทีมงานจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ควนบังครับ โอ้
ไปได้ครับตึ้งตึ้งแล้ว นะ เสาเล่า ออกตั้งขวาเลย อ่ะ บอกกับพี่กับน้องว่าเสาเล่าสู่เต็มที่แล้วนะครับ บอกเขาอย่างดีว่าบักแป้งบ่มา มาแต่บักอ้วนต้นบันนี้ ฮะ สู่เต็มที่แล้วนะครับนครเสาเล่า บอกกับพี่กับน้องว่าเสาเล่านั้น ทำดีที่สุดแล้วนะครับ กลับประทานอภัยเป็นอย่างสูงครับบักแป้งมาทางหลังมาท่าน อ่ะ เบิ่งกันไปก่อนแล้วครับ บอกกับพี่กับน้องว่า บังไฟเป็นร่องถึง เป็นร่องมากๆนะครับ รอเวลาจริงนะครับรอเวลาจริง กับราคาที่คุยกันไว้ ยอมเวลาละบังนี่ รอเวลาจริงๆ